ครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ในช่อง Ken Roblox CH นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Granny นะฮะ กดเข้าไปเลย โอ้เล่นโหมด Easy ก่อนนะฮะ ไป อันนี้คือผมขอเล่นแอบก่อนนะ ขอเล่นแบบแอบก่อนนะฮะ เสียงผมแหบฮะพอดีวันนี้ เนี่ย ผมจะแอบอยู่ใต้นี้ รอแค่นี้มา เดี๋ยวนะฮะ เกมบั๊กเปล่าฮะ เดี๋ยว ผมลองใหม่ ผมลองใหม่ ผมลองใหม่นะฮะ น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก แกนี่เปิดประตูทิ้งไว้ด้วย โอ้โห เดินชมซะด้วย ผมไม่กล้าเลยทีนี้ ต้องให้เพื่อนผมอีกคนนะ มันกล้า มันกล้าเล่น ไม่รู้มันกล้าเล่นได้ไง อันตรายมาก มาดูนะฮะจะกลับเข้าห้องตัวเองนั่น ยังเดินออกมาอยู่อีกอะ ผมไม่กล้าออกแล้ว รอแกนี่กลับเข้าห้องก่อน เดี๋ยวผมค่อยออก ถ้าผ่านมาประตูอีกรอบหนึ่งคือไม่ได้แล้ว รอสักพักนะ อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อย งั้นเดี๋ยวผมข้ามเลยนะฮะ ผมขอตัดนะ ผมก็ขอโทษด้วยนะฮะ อยู่ดีๆ เมื่อกี้เกมผมบั๊กนะฮะ ยายไม่เดินตามมาหาผม แล้วคือเมื่อกี้ผมตายด้วยฮะ คือตายแล้ว คือเกมมันก็บั๊กต่อไปเรื่อยๆ นะฮะ ผมจะเล่นสักประมาณ practice แล้วกันนะ ไม่มีคุณยาย ไม่มีคุณยายนะ ผมขอร้อง ขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้ไม่สนุก ที่ไม่มีคุณยาย แต่ผมจะมาสอนทำบั๊กนะฮะ มันจะมีอยู่บั๊กหนึ่ง มันจะมีอยู่บั๊กหนึ่งอะที่ทุกคนสามารถทำได้ เนี่ย เนี่ย อันนี้คือเราย่ออยู่นะ ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ ยืนอยู่นะ อันนี้คือบั๊กแรก รอต่อ EP 2 นะฮะ ตอนนี้ 4 ทุ่มแล้ว บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ